สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ออกจากบ้านจักแป๊บหนึ่ง อยู่หน้าคอมหลายกะ ตาเสียจ้ะพี่น้อง แดดก็หลาย แดดก็แฮง บัดนี้สิเห็นเห็ดบ่ เห็ดน่ะมันบ่มีดอกจ้ะ เห็ดเผิ้งหวาน ออกมาหาเห็ดเผิ้งหวานบ่มีจักดอกพี่น้อง แห้งคักแห้งแน่ เออเนาะ บ่ได้กินคือบ้านพี่เด้ บัดนี้ประเทศอื่นเพิ่นมาหลายคักแท้พี่น้องเอ้ย สิได้กินก็ไคแน่ แต่ว่าได้กินเห็ดเหลืองแน่ ดอกมันน้อยๆ ก็ได้กินอยู่จ้ะ ได้ผัด ได้ป่น ได้ซุปอยู่ ได้แกงใส่หน่อไม้แน่อยู่จ้ะ แต่ว่า โอ้ย เห็ดเผิ้งหวานบ่ทันได้พ้อจักดอก ไปหลายป่าเด้พี่น้อง บ่แม่นไปป่าเดียวจบเด้ ไปเบิ่งป่านั่น ไปเบิ่งป่านี่ มานี่ อันนี้อยู่ใกล้บ้านจ้ะ ออกมากิโลเมตรหนึ่งก็เลยมาเบิ่ง มาพักผ่อนสายตานำมาจ้ะ โอ้ย เพิ่นแห้งขนาดปีมื้อนี้ อาทิตย์นี้สิแดดถึงคักขนาดเลยจ้ะ สิบ่มีลมมีฝน ลมสิมีอยู่แต่ว่าฝนบ่มี โอ้ย อาภัพเด้ หาเห็ดเผิ้งบ่เห็นจักดอก เห็ดเหลืองประเทศเพิ่นน่ะนะ ย่างออกจากบ้านบ่ทันได้ไปถึงไสอยู่ เพิ่นก็โกยเอาโกยเอา เหลืองเอ้อเฮ้ออยู่พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ ยิ่งทางสวีเดนยังมันสนุกเอาคักค่ะ อันนี้ไปผัดใส่กะเพราเด้อพี่น้อง ต้องใส่ผักหลายๆ <laughs> หมูหลายๆ โอ้ย นาย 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 เออ อาภัพแฮงแท้ ปีนี้แหม นั่นเนี่ย นี่ก็บ่กินจ้ะ บ่แม่นแนวกิน นี่ นี่ บ่กิน โอ้ <laughs> โอ้ย เห็ดเหลืองตากแดดพี่น้อง แห้งงอบงออยู่ แห้งก็เอาค่ะ เอาไปแช่น้ำ เออ เตะหัวหาย เฮ้เนาะ เห็ดเหลืองตากแดด จนว่าเปลี่ยนสีพี่น้อง จากสีเหลืองจนสิเป็นสีขาว ตาอีโตนแท้ เห็ดแห้ง เห็ดแห้ง เห็ดเหลืองตากแห้งพี่น้อง เห็ดเหลืองตากแห้ง เห็ดเหลืองตากแห้ง มันเอาไปแช่น้ำได้จ้ะ นี่ ดีกว่ามันเปื่อยมันเน่าเนาะ เฮ้ย ตาอีโตนแท้ เอาเงาเจ้าของบังแดด ตอนนี้เป็นบ่าย บ่ายจักโมง 6 โมงแลงจ้ะ โอ้ย ตาอีโตนแท้